ดีเพื่อนทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกม Siren Head อีกแล้ว ซึ่งมันเป็น part ที่2นะครับดูสิ ผมมาครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้ไฟฉายนะแต่ผมก็ยังไม่เจออะไรเลยอะ part แรก เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้ยให้ได้อย่างนี้ดิวะ ฮะ มีปืนวะทำไมมืดจังเลยวะ ไซเรนเฮดมันวิ่งเร็ว ขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย กูเจอแล้ว เฮ้ยอย่าบอกนะ มันมีเสียง มันมีเสียงอันไม่ทราบชื่อ นี่มืดจังเลย เฮ้ย มันให้เราหาเก็บของครับแต่ผมไม่รู้ว่า มันให้หาของแถวไหนวะเนี่ย มันให้เราวิ่งหาเรื่อยๆแหละเจอก็คือผ่านด่านนะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงโคตรหลอนเลย มาปะ มันจะมาเปล่า เฮ้ย มีปืนที่จะยิงให้เละเลย ยังไง ที่ไหน เฮ้ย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  ไม่มีของให้เลยเว้ย อะไรก็ไม่รู้ ทำไงต่อไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตีด วิ่งฝ่าดงมาลายูเลยครับมีปะ ฝ่าดงมาลายูก็เจอตัวนี่แหละ นี่มันคือห้องที่ฉันฟื้น ตรงไหนดี ไปนี่เลย เฮ้ย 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 ผมได้ยินเสียงมันอยู่แถวนี้ว่ะ มันเป็น Siren Head นั่งไงนี้ว่ะท่านผู้ชม นั่งวีลแชร์ว่ะ Siren Head ป่วย มีของเถอะ ให้หาอะไรวะต่อไปเมื่อไม่ไป เฮ้ย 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 ตรงนี้ไปไม่ได้นะเนี่ย ดูดิ มันแหลก มันต้องหาวาล์วหาอะไรปิดหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเลยอะ ฮึบ ที่นี่แหละ เป็นที่ที่ควรหาของสุด ไม่มีปืนให้ด้วยนะ แย่แล้ว ทำไงดี เส้นทางแถวนี้ มันไม่มีอะไรซ่อนเลยนะเนี่ย เฮ้ย เจ้าเสียงหาเหี่ยวนั่นมาอีกแล้ว วิ่งฝ่าดงมาลายูไปเลย ห้องนี้ มันเป็นห้องที่เรามานะ ตอนที่เรามาเจอไฟฉายอะนะ ไม่เห็นมีของเลยว่ะ ให้ตายดิ เอาจริงดิ แค่เส้นทางก็ไม่กล้าเดินแล้วเว้ย เฮ้ย มันยังไม่เห็นกันนะน่ะ ไปยังวะ ไปไหนแล้ววะ ตรงไหนไม่แน่ใจแล้วแหละ เจอ เจอ โอ้ เจอว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮีย